mà hoàn ban à khổ, bốn tốc hầm. ตุก๊กโปเป้โปเป้แล้วเนาวานก้าแล้วทางข้างนีง่ก็ได้ยโอ้ยฝนก็หับแล้วมีเฮาอีกยา้ามีเฮากับตาแดงตาฝนนั่นแล้วมีเฮาเราสามเดืนอนครบซอกรุดออกตัวน,น้ำนม ผมร้ายพอ,พอดีมาหอด้านเลยรุดอีหมัดไม่อยู่ bên cái này bừng hơi gì nó lút đôi Đu, dạng làm chơi cho nó mất tới đôi dạng cho đây มาลดฉันสิลงฉันไม่ลงแล้วไม่ตีอีกแน่เหนนะ <laughs> าะนั่นแหละมันรุดแต่พุ่นน่ะก็เลยมาเฮาานะทํามืดตื่ตาเลย เปลี่ยนอกเตวนี้นน,นึงต้องไปเอาหมไข่ออกก่อนนะตอนนี้เราเป็นทีได้จอด I no. อดท่านอยู่เนาะออกตัวน้อยๆเพราะมันน็นอตช่วงไซซีเมนน็อตมันรุดนะ <c oughs> แต่ว่าอะไรเนาะแต่ว่าขนไม่เป็นเพราะว่าทนเนี่ยยังดีอยู่เพราะว่ามันมันรุดมาแล้วก็เสียงมันดังแป้ง,ปงๆจุกบ้างที่ว่าเอา้าดูมารุดบ่อว่าที่ว่านั่นเลยมาแล้วกัลงไปซ่อ,องมั่งเนาะ เป็นเนนซกมันรูดอันนี้มาเบิ้งดูยางกระจ่อยแหงอะไรคู่มามัดมัดพอต่อมาจนหอดฮานไปแหละตาผลไอมเนาะไม่ได้ถ่ายตอนแข่งผลมัดจำตอนผลตอนนั้นกำลังแหงไปแล้วะ กอนมากับพ้นกับตกแหงะนะกันะเลยเป็นอุปสรรคเจักหน,น่อยกับก็เลยว่าหารถคนในบ้านนั่นแหละไ,ไปเนาะก็เลยว่าสองมือเมื่อวานนี่กับเมื่อนี้เนาะไปก็ได้เมื่อนี้เมื่อวานนี่เพราะวะ่าน้ำมันเบรกยมืดเมื่อนี้เพราะวะ่า สบรุดโอ้ยเน,ะะเนาะประมนณาดแต่กระเบื้องไปนี่แหละจะมากับสีเอาภาพบรรยากาศเธอออกตัวน่าหนมได้เบิ่งหนุงกัน คยแต่ไม่เป็นปเพลนินเนาะอคอยแต่ไม่เป็นปเพล้นว่ะวัตอ,อยางมันมืดจะซื้อนะ มันเป็นรูอย่างเหมอนเธอแนวเนนนยมเป็นห้อ,หองเ<ป>ข้าอะไรเนา ข้าเดียวนะขเขาวเล็บร้อยเด็กเป็นประกอบร้วยอย่างเสื้อเนี่ยเนื้นะอนักพูมแออกแต่าว่าใส้หมา,มาเอาอูเนาะ เต็มที่ถึงนั่นแหละใช่ไหมกัลงมาเลยเนาะเอาคนล,ลงกับพอเครื่องไม่ต้องอาลงเนาะเป็นกะลยหันดูอย่างมันเซอร์เฮอร์้วก็จอดที่ว่ามันรุดนั่นแหละจอดเซอร์เฮอร์เนาะแล้วก็จากแล้วนี่ก็จ่ายเงินวันนี้ก็เซอร์น้ำมันไปแล้วสามแสนเนาะ,ะสามแสนของแล้ววันนี้เซอร์แต่น้ำมันวันนี้เนาะเพราะว่ามืด มัดคือทงน่ะแปะแล้วลเลยอ้อซอยคือทำนั่นเนาะมื่กอกี้กันเลยมาคืออันนี้กับไม่ว่าสีทอเลอ่นะแล้วคือนันนมแต่ท่าเบิง้งนำกันเนะาะมาสีจักผันกันแทน้อคือนันนมนแบบก็กลเลยดวนแน่จักน้อยเนะะเากะก็เลยคู่มือคู่เพืนน่อไปฝนตกหำแน่ตาฝนมาแน่ไม่ว่าสีเป็นวัดเรือนีเลยได้ดนีจ้ะ เนาะในเบื้องภาพบรรยากาศตอนต่อไปตรงกัน 版本。吧吧吧吧吧 มืัอนี้ก็ดข้ามเลยเนาะเพื่อน, <c oughs> นกำลังสืไล่ลมเบรกเลยเนาะเมื่อวานนี้น้ำมันบเบรก,บกมดนั่นแหละมืัอนี้เพื่อนก็เลยซื้อเพื่อนไล่เพื่อนเลยนะพ่อแม่ได้แลเได้แล้วบอสถาเพื่อนด้วยเถอะ ห้าสิบพันได่จวดเป็นตัวอย่างห้าสิบพันกีโลนึเนาะไปเด้อขึ้นรถเด้อไป ตอนนี้กันแล้วแล้วนะพอมอแล้วใจให้เป็นห้าสิบพ <c oughs> ันที่ขึ้นขึ้นน้ำตาลขึ้นเ <c oughs> ด้องง <c oughs> ยัง <c> ห <oughs> ้างไหมย่าอาขึ้นรถ เนาะอม่อกกสีได้ครับเหมือนกันเ่ยนี่กดะยื้อหวนะเอออะไรนว่ายังดีอยู่เลยฮะว่ากระทือว่ายังดีอยู่เลยนี่แล้ว่าจักมันมีปัญหาเลยมันจานเต็นรงล่างวันนี้แหะเพราะว่าจักมันดีแล้วเขาแล้วเขาไปเขาเปนสุว่าตัวเป็นแล้วก็ไป็วนแล้วบวเป็นยัง่งกันก็เออ ก็มีแต่ว่าไสไปแล้วเนาะเปนไกลก็คือเนีจักมนไ่ปหาเยเออคือไกนนี่กงล่างคือว่านเนาะเออเ่ไปก็ล้ไเออเเนยนากมันดีโอเคลเออแล้วกี่เบิรงะลก่าจักมนดว่าเออแต่มันอะะมันบอกว่ามันมาเมอันมดังนะเออแน้นน ก็แล้วก็มันมันเต็งอันั้นมันแน่นอะนะเนาะมันก็ไม่ดังเด็กจักมากกวนิ้มได้ตันนี้มีเสียงก็กลี้ยกลอนะแนนนอกตอนนี้ยกได้ลับมือแล้วตอนนี้กันข้ากระเบ้าเวงนะได้แลนนอกตอนนี้ก็ได้รับมือแล้วมา แล้วแล้วเสืออันน่ะดูย่างซกแล้วกัเบกเพื่อนกับไล่หัวแล้วเบิ้งแล้วอยู่สวรรค์พุ่นแล้วก็มาเซ็กบิ้งอยู่นี่ก็ว่าได้แล้วเนาะกระปุกเมื่อแล้วตอนนี้กัน,นเลยม,มันคุ้มแบบบนโต๊ะเนี้เนาะเออคุ้มประคุ้มอย่างคุ้มทางอย่าง,งาวันนึงลงบ้านเลยก็อะซูสเย็ดมาเนี้ยแหละพอดีเพื่อนก็นจอด น่าจะแม่นเล็กนะนั้นมันฮักเนาะดูยางกับจอยดูยางกับจอยมันทูกันเล็กเออทูแล้วมันนแล้วบอดูยางแล้วก็เก็บแต่ไม่จอยแล้วจะมันจอยจะมันเฮนแล้วก็เลยดีแล้วเป็นไปหนำกันเลยนั่เนาะกันเลยสิมุ่งหน้าไปสู่บ้านตาแล้วคนนัเอาไปเสิอโคเนาะเมื่อก่อนเออไปส่งคนคนนั้น

เขาอัดอีเลยนี่ฮะเนาะเขาอัดอีเลนี่มันมันตเยเออยมันลมเนาะเดี๋ยวขอไปดึงรถให้เขาเรียกสุดท้ายเลสองแทนกบูดรถนใดบ้างเดเอามลอกดึงกางชนี่บูดนาสิเออเอารถเพ่อรเรวดเขาาแล้วมลอกดึงเออเอามาอเ้านอแอกบูดงคนเออขึ้นเซฟันหร

Chuyên đi bảo Mời Ờ, nó hơi khá động mà Ờ, phải dùng mấy nhai ấy no? nào bò năm anh năm anh năm anh ở bên hơi. xin năm anh mời phần năm không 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 sát phần gì đứng ở sát nhắm mắt cho hả ừ เดี๋ยวน้องมาส่งเพื่อนพ้องมาออกเพื่อนนิสบายแล้วเพื่อนดีแล้วเพื่อนก็อ้อมาพร้อมกันนะแต่ว่าผู้ป้านยังไม่ทันได้ออกมานะอะไรมาส่งเออเดเนไปแย่เข้ามานั่งในพี่ยับเข้ามาพี่แบบนี้นยับเข้ามาไตกลม้าน,น้อยเนีะนะ่ยน้องพ้องมาออกเอ้ยเนาะกุ้งเท่าออลาน,น้อยเนาะ mọi người nó phải xong với nhau yên bên đi ôi ô liu mà sợ ê tất mà sợ đây bên đi có ván cá là bên đi ตะลออลแล้วหอดวงเวียนแล้ววงเวียนสีแยกตนแล,ล้วคับพิงไกลอัดทา,เ,าเออเดยวเขาอัดแล้วทางบอนโคโฮักก็ได้ไปไม่ได้แล้วทางนาัหนมาซื้อ,อยู่นี่บ่เออ,เอ,อ แม่ว่าเกือหัวอาหารเนี่ยัขาเนวิทย์ทีซื้อบ่อ่ามันวิทย์ก่อนมันตีเออมินี้เอออีได้มันจองทางแล้วจองทางไว้แล้วโง่เต็มนี่อันนี้มันสูลมสูลมของโง่ได้อยู่นี่ chắc chắn sao tòa mà mahom yoni mất mát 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 như mát mát hả như mát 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 luôn mát mát nó không mát mát này mát ไปเดี๋ยวเอากระสีเมอเ์แล้วตอนนี้เอาเมอร์แล้วมาญ่เด้อเอาเมอร์กันบุญรักบ้านมาแต่แล้วเมอร์เนี้ยมันบุญโต๊ะบุญโต๊ะเด้ยเขาก็ยุบแล้วอันเดีบุญรักบ้านก็เห็นแต่รักบ้านนะเนมีแม่นตีบุญรักบ้านอ่าอประกาศกันเลซื้อนี่มีเห็นแต่คนเลยซื้ออ่ เอาแรกๆลนล้มอ่ะนะตายลบไปนี่คอหักคอหักคอมีหักเลยมาซไลรเดอร์เขากับปิดแน่คือซิไม่มีเพื่อนเลยเบากว่ใช้น้ำไอ้เรียกว่าอะไรเรียกนะเออไปเมื่อหาวกันได้เออน้องคิดว่าแม่นบุญรักบ้านไม่ได้ผัดม่แมน ใช่ครับเออขคโมคบเจอตัวนายนุมที่ทตามับสวมเบิ้งคลิปเดียวจบบ้างเนาะอ่าน่แหล,ละผ่านไปทุกอย่างพอไม่ออกอคโมคบเจอจะดีมีเหง